ราชาลูกหนังทั่วโลกคอเสนอ ฟิคาโย่ โทโมริกองหลังตัวยืมของเอซี มิลานออกมาเปรยว่าอยากที่ย้ายมาอยู่กับยักษ์ใหญ่อิตาลีด้วยสัญญาถาวร ปรากำลังดาวรุ่งชาวอังกฤษย้ายจากเชลซีมายังปีศาจแดงดำในเดือนมกราคมและก็รับโอกาสลงสนามไปแล้วหลายนัดไม่ว่าจะเป็นทั้งในเซเรียและโคปาอิตาเลีย เขาเลือกย้ายออกจากสิงห์บลูเนื่องจากไม่มีโอกาสลงสนามมากเท่าที่ควรซึ่ง BBC ก็ถามถึงข้อเท็จจริงที่ว่าแฟร้งค์ แลมพาร์ดถูกไล่ออกและถูกแทนที่โดยโธมัส ทูเคิ่ลนั้นทำให้สถานการณ์แตกต่างออกไปหรือไม่ ไม่มีอะไรให้คิดมากพอได้ย้ายมายังมิลานมันก็เกี่ยวกับมิลานไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่เชลซีมันก็เป็นเรื่องของเชลซี นอกจากนี้โทโมริยังเพิ่มเติมด้วยว่ามันขึ้นอยู่กับว่าสโมสรจะตัดสินใจอย่างไรเมื่อสัญญายืมตัวของเขาสิ้นสุดลง ในตอนนี้ผมกำลังเล่นแบบเกมต่อเกมสัปดาห์ต่อสัปดาห์และหวังว่าเมื่อสิ้นสุดซีซั่นผมจะมีสกูเดโต้ติดมือและผมจะอยู่ในทีมชาติอังกฤษ โธมัส ทูเคิ่ลนายใหญ่ของเชลซีพูดถึงเรื่องการส่งคริสเตียน พูลิซิชตัวรุกลงเล่นหลังจากที่เป็นแค่ตัวสำรองและไม่ถูกส่งลงเล่นในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิล 2-0 เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา แข้งทีมชาติสหรัฐได้ลงเล่นตัวจริงแค่เกมเดียวนับตั้งแต่ทูเคิลเข้ามาคุมทีมเกิดขึ้นในเกม FA ครับโดยที่2เกมหลังกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในนัดล่าสุดไม่ได้ลงสนามแต่กุนซือชาวเยอรมันยืนยันว่าตัวนักเตะจะได้โอกาสและเป็นคนสำคัญของทีมอย่างแน่นอน ในวันนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งแรกเกิดขึ้นจากอาการบาดเจ็บในครึ่งแรกซึ่งกับคริสเตียนเป็นการตัดสินใจที่ต้องรัดกุมมากหากเขาได้สตาร์ทเกมอีกครั้งในบอลถ้วยหรือลงเล่นในฐานะตัวสำรองทูเคิลกล่าว เราตัดสินใจให้คนอื่นออกสตาร์ทตัวจริงโชคไม่ดีเราเปลี่ยนตัวได้แค่3คนซึ่งทำให้มันยากมากที่จะให้เวลากับนักเตะทุกคนและการเปลี่ยนแปลงเพื่อเพิ่มความสดใหม่นั่นทำให้มันยากและการเปลี่ยนตัวคนที่3เราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเร็วเกินไป ในระหว่างเกมเราทำในสิ่งที่เราทำกันตามปกตินั่นคือการเปลี่ยนตัวเพื่อชัยชนะเขาสมควรได้ออกสตาร์ทหรือเปลี่ยนลงสนามแต่ผมเปลี่ยนตัวได้แค่3คน ผมหวังว่าเขาจะเดินหน้าต่อและเขาจะส่งผลกระทบที่สำคัญต่อทีมในอนาคตได้แน่ สำหรับทูเคิลเคยทำงานกับพูลิซิชมาสมัยที่คุมดอร์ทมุนด์โดยเป็นคนดันนักเตะจากทีมเยาวชนขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2016 ด้วย ดาวิด อลาบาประกาศอำลาบาเยิร์นมิวนิกอย่างเป็นทางการหลังหมดสัญญาตอนจบฤดูกาลนี้แต่ยังไม่ได้เปิดเผยจุดหมายปลายทางต่อไปที่ต้องการไปเล่นด้วย บาเยิร์นมิวนิกพยายามอย่างยาวนานที่ต่อสัญญากับอลาบา จนในที่สุดก็ล้มเลิกความตั้งใจดังกล่าวในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเพราะข้อเสนอสุดท้ายที่มอบให้พิจารณาไม่สามารถตกลงกับกองหลังทีมชาติออสเตรียได้และสโมสรยืนยันจะไม่มีการยื่นข้อเสนอให้อีกแล้ว ด้วยเหตุนี้กองหลังวัย 28 ปี จึงได้รับความสนใจอย่างมากจากหลายสโมสร อาทิเรอัลมาดริด ปารีสแซงต์แชร์กแมง เชลซี แมนยูไนเต็ด เป็นต้น โดยมีราชันชุดขาวเป็นทีมเต็ง หลังมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าตัวแทนของนักเตะเรียกค่าจ้างมหาศาล ผมตัดสินใจที่จะทำสิ่งใหม่ๆ มันไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายดายเลย เพราะผมอยู่ที่นี่มา 13 ปี อลาบากล่าว ผมยังมีช่วงเวลา 4 5 6 หรือ 7 ปีที่ผมสามารถเล่นฟุตบอลได้ และคิดเรื่องอาชีพค้าแข้งของผมว่าควรจะเป็นอย่างไร ผมยังต้องการพัฒนาตัวเองในฐานะนักฟุตบอล สำหรับอลาบาลงเล่นให้บาเยิร์นมาตั้งแต่ฤดูกาล 2009 ถึง 2010 จนถึงปัจจุบันรวมทั้งสิ้น 415 เกม ยิงไป 33 ประตู รับบทบาทมาแล้วหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นแบ็กซ้าย เซนเตอร์แบ็ก ปีกซ้าย กองกลาง และประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามกับเสือใต้ อาทิบุนเดสลีกา 9 สมัย DFB โพคา 6 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2 สมัย และฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 2 สมัยเป็นต้น ชิรูดีใจเกป้าเก็บคลีนชีทได้อีกนัด แม้จะมีชื่อเป็นคนทำประตูแต่โอลิวิเย่ร์ ชิรูกล่าวว่าการเก็บคลีนชีทถือเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจที่สุด จึงแมตช์เอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดโดยถือเป็นการมอบรางวัลให้กับเกปา อาริซาบาลากาที่ได้กลับมาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ชิรูลุกจากมานั่งสำรองลงมาแทนแทมมี่อับราฮัมที่มีการบาดเจ็บ และเขาสานต่อสถิติอันยอดเยี่ยมในการทำประตูยามถูกเปลี่ยนลงสนาม หัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสเบิกร่องลูกแรกให้กับทีมสิงห์บลูหลังผ่านครึ่งชั่วโมง โดยพวกเราออกนำ2ประตูในครึ่งเวลาแรก ขณะที่ทีมต้องทำงานหนักเพื่อรักษาสกอร์นำช่วงครึ่งหลัง โดยดาวยิงรายนี้พอใจกับความอันตรายในแนวรุกช่วง 45 นาทีแรกกับสาลิกาดง พวกเราเริ่มต้นได้ดีอีกครั้ง โดยมีความตั้งใจที่จะเล่นในระหว่างเส้น ชิรูกล่าว พวกเราสร้างโอกาสได้หลายครั้ง และควรจะปิดเกมได้ก่อนหน้านี้ แต่พวกเราพอใจกับคลีนชีตมากๆ ต้องพยายามสานต่องานที่ดีเอาไว้ครับ เหตุผลที่เขาพอใจกับคลีนชีตดังกล่าวเป็นเพราะเกปา อาริซาบาลากาที่ได้ลงตัวจริงในพรีเมียร์ลีกครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนตุลาคม นายด่านรายนี้ต้องอดทนรอโอกาสอย่างใจเย็น นับตั้งแต่เอดูอาร์ เมนดี้ย้ายมาร่วมทัพ แต่เขาได้โชว์ฝีมืออีกครั้งในการแข่งขันกับนิวคาสเซิล ผู้รักษาประตูชาวสเปนิชเก็บคลีนชีตได้อีกหนึ่งนัด หลังจากทำได้ในเกม FA คัพเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยชิรูรู้สึกว่าถือเป็นรางวัลที่คู่ควรสำหรับทัศนคติที่เกป้าแสดงออกมาระหว่างหลุดไปจากทีม ผมดีใจแทนเขาชิรูเสริม เขามุ่งมั่นกับงานของตัวเอง และตั้งใจทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำทุกวันในการซ้อม เขาเฝ้าทำงานหนักเพื่อเตรียมตัวให้พร้อม เมื่อผู้จัดการทีมขอให้เขาลงสนาม และผมคิดว่าเขาเล่นได้ดีมากเลยนะ เหมือนกับทุกคนในทีม หัวหอกตัวเก่าของเรายังได้พูดถึงผลงานที่น่าประทับใจในช่วงเริ่มต้นของโธมัส ทูเคิ่ล ซึ่งเชลซีเก็บชัยชนะ 5 นัดต่อเนื่องรวมทุกรายการ พร้อมกลับมาอยู่ในอันดับท็อป 4 ของพรีเมียร์ลีก แม้จะปรับใช้แผนการเล่นและแท็กติกแบบใหม่ พวกเราต้องรักษาผลงานและสานต่อมันเอาไว้ แน่นอนว่าเรากำลังทำได้ดี และพยายามลงสนามด้วยความตั้งใจตามเกมของเรา ผู้จัดการทีมอยากให้พวกเราเล่นด้วยแนวทางที่ชัดเจน และเราก็เฝ้าฝึกฝนในการซ้อม พร้อมพยายามทำให้ได้ในการแข่งขัน พวกเรารู้สึกดีมาก ตอนเล่นในสนามก็คือไม่ได้ฝืนและเข้าใจกันดี แต่มีช่องว่างสำหรับการพัฒนาอยู่แล้วครับ ดังนั้นเราอยากจะทำแบบนั้นกันต่อไป เยี่ยมมากเลยที่ได้กลับมาอยู่ในตำแหน่งท็อปโฟร์แล้ว พวกเราตั้งเป้าที่จะรักษาเอาไว้และสู้กันต่อไป ทูเคิลให้สัมภาษณ์ เมนดี้ยังคงเป็นมือหนึ่งของพวกเรา โธมัส ทูเคิลให้สัมภาษณ์หลังเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เพื่อชี้แจงสถานการณ์ของผู้รักษาประตู การสนทนาก่อนเกมนัดนี้เป็นประเด็นของเกปา อาริซาบาลากาที่ได้กลับมาเฝ้าเสาในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนตุลาคม โดยประเด็นดังกล่าวถูกนักข่าวสอบถามหลังสิ้นเสียงนกหวีดหมดเวลา ซึ่งนายด่านชาวสเปนิชเก็บคลีนชีทได้เป็นนัดที่ 2 ติดต่อกันนับรวมทุกรายการ แม้จะพอใจที่ได้เห็นเกป้าทำผลงานได้ดี และช่วยเซฟจังหวะสำคัญ ทูเคิลยืนกรานว่าเอดูอาร์ เมนดี้ยังคงเป็นมือหนึ่งของทีม โดยการตัดสินใจนัดนี้มีขึ้นเพื่อให้ผู้รักษาประตูทีมชาติเซเนกัลได้พักบ้าง เอดูคือมือหนึ่งครับ เรื่องนี้ชัดเจน ทูเคิลระบุ มันเป็นเรื่องที่ชัดเจนตั้งแต่ก่อนเกม และยังคงเป็นแบบนี้ ผมพอใจมากๆที่เกป้าเก็บคลีนชีทได้เป็นนัดที่ 2 ติดต่อกัน มันเป็นโมเมนต์ที่ปล่อยให้เขาได้รู้สึกถึงจังหวะและสร้างความมั่นใจขึ้นมา ไม่ใช่แค่ในบอลถ้วย แต่รวมถึงเกมเหย้าที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วย มันชัดเจนมาก ก่อนหน้านี้ที่พวกเราเฝ้าหวังถึงผลงานที่ยอดเยี่ยม และการเก็บคลีนชีท ต่อจากนี้เอดูก็จะลงเฝ้าเสา เพราะว่าเขาได้ฟื้นฟูทั้งในร่างกายและจิตใจ ณ ตอนนี้นะครับ ในวันนี้เขาคือมือหนึ่งของทีม ส่องมุมสื่อ เมอร์สันแนะเชลซีคว้าฮาแลนด์ คาราเกอร์ยกแวร์เนอร์ไปเปรียบเทียบกับอองรี เมอร์สันอยากเห็นฮาแลนด์ย้ายมาเชลซี พอเมอร์สันเชื่อว่าเชลซีมีโอกาสที่เซ็นสัญญาคว้าเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าบรูเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมเหนือทีมคู่แข่งทีมอื่นที่สนใจเช่นกัน ดาวเตะชาวนอร์เวย์ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแข้งมากพรสวรรค์ที่สุดคนหนึ่งของโลก และมีรายงานว่าเดอะบลูสนใจที่ดึงดาวเตะวัย 20 ปีมาร่วมก๊วนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ จากคอลัมน์ของอดีตดาวเตะอาร์เซนอลที่เขียนลงในเดลี่สตาร์เจ้าตัวระบุถึงเหตุผลที่ว่าเพราะอะไรฮาแลนด์ถึงเหมาะสมกับสิงห์บลู ในบรรดาทีมทั้งหมดที่สนใจเออร์ลิงฮาแลนด์เชลซีเป็นทีมที่ต้องการตัวเขามากที่สุด เขาระบุ พวกเขาประสบความสำเร็จอยู่เสมอๆสำหรับเป้าหมายที่ต้องการ และฮาแลนด์รวมอยู่ในนั้น เขาจะระเบิดสกอร์ให้ทีมได้แน่ หากเขาย้ายมาที่นี่ ดาวยิงเจ้าของรางวัลโกลเด้นบอย 2020 ยิงไปแล้ว 23 ประตู จากการลงสนาม 23 นัดในซีซั่นนี้ และยังทำไปแล้ว 6 แอสซิสต์ด้วยกัน ล่าสุดมีรายงานว่าเสือเหลืองพร้อมปล่อยฮาแลนด์หากได้ค่าตัวราวๆ 75 ล้านปอนด์ ทีมไหนก็ตามที่ได้ตัวเขาไปนะถือว่าคุ้มค่ามากๆ เมอร์สันกล่าวต่อ เขาจะสานต่อสถิติยิงประตู และเขาจะเดินหน้าลุยต่อไป ทีมไหนก็ตามที่เซ็นสัญญาเข้าไปร่วมทีมก็จะมีโอกาสคว้าแชมป์ลีก คาราเกอร์เปรียบเทียบแวร์เนอร์กับอองรี เจมี่ คาร์ราเกอร์ยกติโมแวร์เนอร์ไปเปรียบเทียบกับเธียร์รี่ อองรีหลังจากที่ทำผลงานเด่นในเกมชนะนิวคาสเซิล 2-0 เมื่อคืนนี้ ในการให้สัมภาษณ์ผ่านมันเดย์ไนท์ฟุตบอลอดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลได้เน้นย้ำถึงจังหวะการเคลื่อนที่ของดาวเตะเยอรมนีโดยเปรียบเทียบว่าไปเหมือนกับอดีตดาวเด่นอาร์เซนอล เขาคือ key man เลยนะกูรูลูกหนังกล่าวถึงผลงานของแวร์เนอร์ ผมอยากดูเรื่องแผนการเล่นของเขาเลยเพราะตอนที่เขาย้ายมาอังกฤษใหม่ๆคุณยังถามกันอยู่เลยว่าเขาจะยืนตำแหน่งไหนในสนามและจริงๆแล้วเขาเล่นตำแหน่งไหน แลมพาร์ดใช้งานเขาเป็นริมเส้นซ้ายและคอยแหวกเข้าตรงกลางมันน่าสนใจมากนะว่าคืนนี้เขาจะลงเล่นแนวทางไหนเพราะดูเป็นแนวทางที่ผสมผสานกัน แวร์เนอร์มีส่วนกับทั้ง2ประตูที่ทีมทำได้เขาทำแอสซิสต์ให้ชิรูซันโวเน้นๆเป็นประตูขึ้นนำก่อนจะยิงประตูที่2ในเกมชนะสาลิกาดงท้ายสุดแล้วเจ้าตัวคว้ารางวัล Man of the Match ได้ด้วยและจากการที่เห็นการเคลื่อนที่ในสนามของติโมทำให้คาราเกอร์นึกถึงตำนานพรีเมียร์ลีกรายหนึ่งขึ้นมาทันที คุณดูจากตำแหน่งการเคลื่อนที่ในสนามคุณจะนึกถึงแวร์เนอร์สมัยอยู่กับไลป์ซิกเขาแทบจะเล่นคล้ายคลึงกับธีรี่ อองรีเลยคาราเกอร์กล่าวต่อ กับตำแหน่งด้านซ้ายของเขาเขามีพื้นที่ได้วิ่งและเคลื่อนที่เข้าหาลูกฟุตบอล โทโมริกล่าวถึงประเด็นเหยียดผิวในโลกฟุตบอลฟิคาโย่ โทโมริกล่าวว่าแม้โซเชียลมีเดียจะมีข้อดีในหลายแง่ทว่ายังคงเป็นพื้นที่ไม่ปลอดภัยสำหรับเรื่องการเหยียดเชื้อชาติ ในการสนทนากับสกายสปอร์ตกองหลังดาวรุ่งได้พูดถึงกรณีล่าสุดที่อันโตนิโอ รูดิเกอร์และลิสเจมส์โดนเหยียดผิวบนโลกออนไลน์ โซเชียลมีเดียนี่เป็นสิ่งที่ดีนะครับเมื่อคุณชนะเกมการแข่งขันโทโมริกล่าว แต่มันก็เปลี่ยนไปอย่างด้านที่ไม่ดีได้เช่นกันเมื่อมีการเหยียดสีผิวอยู่ มันอาจเป็นตัวเลขที่ไม่เยอะมากแต่พวกนี้ก็ยังคงมีให้เห็นอยู่ไม่เพียงแค่ในโลกฟุตบอลหรือโลกกีฬาเท่านั้นครับมันยังรวมถึงชีวิตประจำวันด้วย ดาวเตะที่ปัจจุบันถูกเชลซีปล่อยให้เอซีมิลานยืมตัวยังได้พูดถึงอักเซลตวนเซเบ้เพื่อนของเขาที่โดนเหยียดเชื้อชาติบนโลกออนไลน์ด้วยเช่นกัน น่าเศร้ามากนะครับที่เห็นอะไรพวกนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นคนที่คุณรู้จักอย่างเช่นตวนเซเบ้ของแมนยูไนเต็ดซึ่งผมรู้จักเขาเป็นการส่วนตัวฟิคาโยกล่าวต่อผมทราบดีว่าทุกคนมีอารมณ์ร่วมและมีอารมณ์โกรธแต่เมื่อเริ่มเข้าสู่ช่วงอารมณ์พวกนี้แล้วยิ่งมาเห็นคนที่รู้จักโดนแบบนี้มันก็ยิ่งดูแย่มากๆเลยครับ รูดิเกอร์ talking it one step at a time อันโตนิโอ รูดิเกอร์เปิดเผยเป้าหมายสิ่งที่เขาอยากทำให้สำเร็จในฤดูกาล 2020-2021 แต่กล่าวเตือนว่าพวกเราไม่สามารถมองไกลเกินไปได้นักแม้จะมีผลงานที่พัฒนาขึ้นในช่วงหลัง กองหลังชาวเยอรมันได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่โธมัส ทูเคิ่ลเข้ารับงานคุมทีมและเลือกใช้แผนเซนเตอร์ 3 คนโดยโทนี่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในศึกพรีเมียร์ลีกทุกนัดและช่วยทีมมีผลงานที่ดีขึ้นและกลับมามีลุ้นแย่งตำแหน่งในโซนหัวตาราง อย่างไรก็ตามขณะที่เขาทำการวิเคราะห์ถึงเป้าหมายตลอดช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของซีซั่นรูดิเกอร์เน้นย้ำว่า เราต้องค่อยๆมองไปทีละขั้นตอน โดยจะมองเป้าหมายถัดไปได้ก็ต่อเมื่อ สิ่งที่ตั้งเอาไว้ก่อนหน้านั้นถูกทำให้สำเร็จ เป้าหมายมีทั้งท็อปโฟร์และการแย่งแชมป์ผมคิดว่าพวกเราค่อยๆมองไปทีละอันนะครับ เขากล่าว และเราต้องรักษาโมเมนตัมของพวกเราเอาไว้ ต้องลุยไปเรื่อยๆ และเก็บผลการแข่งขันให้ได้ ผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในเวลานี้ เป้าหมายของผมสำหรับซีซั่นนี้ก็คือ เรายังอยู่ในการท้าทายแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกและท็อปโฟร์สำหรับรายการอื่นๆ ก็ต้องมองไปทีละก้าว เรายังลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกและ FA ครับ ทุกอย่างยังคงเปิดกว้าง กับสโมสรอย่างเชลซี คือคุณต้องการถ้วยรางวัล ดังนั้นเราจะสู้เพื่อสิ่งนั้นครับ เราได้เห็นกันแล้วในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2020-2021 ที่ผลการแข่งขันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถคาดเดาได้ นั่นจึงทำให้การทำนายผลลัพธ์ว่าซีซั่นนี้สำหรับแต่ละทีมจะเป็นอย่างไร กลายเป็นเรื่องที่ยาก ฤดูกาลนี้มันแปลกประหลาดมากเลย เซนเตอร์แบ็กของเรากล่าวเสริม มีถึง 5 ทีมที่เคยขึ้นนำเป็นจ่าฝูง ทุกสโมสรดูจะทำแต้มตกหล่น ตอนนี้ซิตี้กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และเรามีจุดหนึ่งที่พวกเราเริ่มต้นกันได้อย่างแข็งแกร่ง แต่ตอนนี้มันเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องค้นหาสมดุลที่เหมาะสม และคว้าชัยชนะให้ได้อย่างต่อเนื่อง ต้องดูไปทีละเกม และไม่มองไกลเกินไปนัก เราต้องคว้าชัยและมองทุกนัดให้เป็นรอบชิงชนะเลิศ สถิติที่น่าประทับใจกับการมีรูดิเกอร์ยืนคุมแนวรับ ตั้งแต่ทูเคิลย้ายมาทำงาน คือทีมเพิ่งเสียไป1ลูกจาก 5 นัด แต่โชคร้ายที่ประตูที่เสียมาจากเกมรับรายนี้ ในจังหวะที่ไม่เข้าใจกับเอดูอาร์ เมนดี้จนกลายเป็นการส่งบอลเข้าตาข่ายตัวเอง อย่างไรก็ตาม แข้งวัย 27 ปียังไม่รู้สึกเคอะเขินที่จะพูดถึงความผิดพลาดในศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด ที่พวกเราบุกไปชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-1 โดยแสดงความรับผิดชอบอย่างเต็มที่ มันเป็นการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน ซึ่งผมควรเคลียร์บอลทิ้ง แต่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ นี่แหละฟุตบอล มันเป็นเกมที่ยากจากฝั่งของผม สิ่งสำคัญคือการรักษาสกอร์นำ1-0 เอาไว้ แต่จากนั้นผมมาทำเข้าประตูตัวเอง ฟุตบอลมันก็แบบนี้ เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นได้ สำหรับมาตรฐานส่วนตัวของผม ผมคิดว่าผมแสดงการตอบสนองที่ดี หลังจากยิงประตูตัวเอง ทีมของเราก็ตอบสนองได้ดีเช่นกัน เพราะว่าเราได้จุดโทษ และผมเองก็ช่วยเซฟทีมได้2ครั้ง โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ